ฉันชื่อมะพร้าว ฉันอยู่ชุมนุมบาสค่ะ และนี่คือเรื่องราวในการเข้าชุมนุมครั้งแรกของฉันนะคะ ในที่สุดฉันก็ได้อยู่ชุมนุมเดียวกันเนี่ยนะคะ ดีใจสุดเลยค่ะ เขินจังเลยดอกทองเอ้ย ว่าแต่ทำไมไม่เห็นมีผู้ชายเลยเนี่ย มีแต่กระเทยมีแต่ผู้หญิงกับกระเทยอีกระเทยหัวทองเนี่ย ยืนถือไมค์อะไรก็ไม่รู้ด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล test test
แป๊บนึงนะคะ ที่ใช่พี่ชอตไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่พี่ชอตวันนี้แต่งตัวไม่เข้ากับลุคนะคะ เพราะพี่พี่ชอตอะพักงานก่อนค่ะ พี่ชอตอู้ค่ะ อู้งานค่ะ
อ๋อค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล test test one two three
อ๋อ อย่างสีเหลือง
yellow
มะม่วง
mango
มีด
อีโต
เตา
อังโล
ควาย
แกนั่นแหละ โอ๊ย
ทำไมล่ะคะ
อ่า สวัสดีค่ะ พี่ชื่อ ออยหรือมาดามออยนะคะ เป็นประธานชุมนุมบาสยินดีที่ได้รู้จักน้องๆทุกคนนะคะ
ค่ะ ล่ะคะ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 
พี่นี่พี่เนี่ยดีใจมากๆที่น้องๆหลายคนสมัครเข้ามา ถึงแม้จะรู้ว่าชุมนุมของเราเนี่ยฝึกโหด เข้มงวด มากมากเพราะจะไปแข่งระดับประเทศดีรอดประสบใส่นะฮะ
จริงจริงเออจริงๆกูไม่ได้อยากหรอกอีดอกทองเอ้ย อีแก่ ฮะ อะไรนะ ฝึกคนระดับประเทศเลยเหรอดอกทอง อะไรกันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ไม่มีใครบอกฉันเลย
และเพื่อให้น้องๆมีสมาธิ
พี่คะมีคนแต่งตัวแถวนี้ค่ะ
โอ๊ย อีนี่ไป ไปไหนก็ไปไปอ้าย
อะไรคะอ้ายเขาบอกค่ะทุกคนจะบอกอ้ายอ่ะเขาใส่เสื้อแล้ว
โอ้ย
พี่พูดต่อได้เลยค่ะ
โอเคนะคะ และเพื่อให้น้องๆมีสมาธิในการฝึกซ้อมชุมนุมเรา
อุ๊ยหิวชานมไข่มุกว่ะ
จึงแบ่งสถาน
หิวชานมไข่มุกจังเลย
เอ๊ะ
ค่ะ
ชุมนุมเราจึงแบ่งสถานที่ให้ผู้หญิงซ้อมในโรงยิมสำหรับผู้หญิง หน้าด้านด้านแห่ด้านด้านคล้ำๆนะคะ
หนูขาวเหรอคะ ยกเว้นยกเว้นยกเว้นอีเนี่ยค่ะขาวขาวเหลืองๆมากเลยค่ะอีอีที่ถักเปียค่ะ
เอ๊ะเบาๆส่วนผู้ชาย ส่วนผู้ผู้ชายนะคะจะไปซ้อมที่สนามกลางแจ้งนะคะ
บอกให้พี่เขาเอาชานมไข่มุกออกไปก่อนแล้วก็
จะเจอกันจะ
เออดีมากค่ะ
เพราะวันแข่งจริงเท่านั้นตบมือ ตบมือสิคะ
ก็ได้ค่ะ ทำไมไม่เห็นจะรู้ทำไมไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยวะเนี่ย ผิดแผนซะแล้วกู เออพี่คะคือหนูแบบว่า แยกแยกกลับได้หรือยังคะ
ยังฮะมา
ทำไมล่ะคะ
มานี่กับ กับพี่ก่อน
ไปไหนคะพี่คะ
พี่บอกว่านี่ อีพวกนี้มาเร็ว
พี่คะเดี๋ยวว่าน่าจะไปได้แค่ทีละคนละค่ะ
เร็วเร็วดิ
ค่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูค่ะ
อีป้าอีป้าชม
ใครป้าเฉิมคะ
ถอย อีอีเนี้ยอีเนี้ยอีเนี้ย
อ๋ออีพี่หัวทองไออีพี่หัวน้ำตาลนะคะพี่ค่ะ คุณพี่ค่ะอีถักเปียบอกว่าอีถักเปียมันไม่ว่างอะค่ะ
โอ๊ยช่างแม่มันเถอะมา
พอดีมันต้องกลับบ้านนะคะพอดีพ่อแม่มันป่วยอะค่ะคุณพี่ค่ะ
โอเค หวังว่ามันจะไม่ ทอแหละนะคะ
เขาไม่โดดเรียนหรอกค่ะนำหน้าอย่างนั้นนะคะ แรงไปหรือเปล่าคะไม่แรงหรอกค่ะ
มามา มาขี่จักรยานกัน เพื่อเพื่อร่างกายที่แข็งแรงเร็วๆกลัวเขาจะจะจะไม่เหนื่อย
ค่ะค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้ยคุณพี่ค่ะทางยายขี่ยาจังเลยคันนี้หนูอยากขี่มอเตอร์ไซค์อะค่ะ
โอ๊ยขี่ไปเถอะเรื่องมาก
แล้วเราจะไปไหนกันคะ
ไปไปไหนก็ได้ค่ะ
นั้นหนูขอกลับห้องเรียนค่ะ
ไอ้ไอ้ คลิปพี่จบแค่นี้นะคะ
อย่าเพิ่งค่ะหนูขอใบสมัครด้วยค่ะ
ได้จ้าเดี๋ยวครูหาก่อนนะจ๊ะ
คุณพี่คุณพี่เป็นพี่ค่ะ ไม่ใช่คุณครูนะคะคุณพี่อย่างโง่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 นะคะ
จ้ะอันนี้จ้ะ
ไหนอะไอ้หนูสิคะ โอเคค่ะหนูจะให้หนูจะได้เอาไปให้ยายมาเซียค่ะ มัสซีจ๋าเอาไปสมัครชุมนุมมาให้จ้าฉันเพิ่งซ้อมเสร็จเลยอะจ้า
ขอบใจนะ จ๊ะ โอเคไหม จ๊ะ
ก็ได้ค่ะ
เอ๋ เอ๋
เออะไรคะเออะไรละจ๊ะอีเวนนี่ เอเออะไรเหรอครับพี่ขาพี่ยัง
ไม่
ไม่ใช่พี่สีลืมยิมาซีเอเหียพ่อมึงเหรอ
เธอ เธอเธอเธอเล่นบาสเป็นด้วยเหรอ จะเข้าชุมนุม จริงๆหรอชุมนุมบาสเนี่ยเธอ
โอ๊ย มึงเห็นชุดกูไม่ได้ฮะอีดอกทอง
ฉันเล่นเป็น
ก็ชอบสิยะ
โอโอเคจ้ะ หน้าตาไม่ให้เลยแฮะ
หมายความว่าไงยะเดี๋ยวตบแว่นหักเลย
แต่ก็ดีแล้วนะเลือกชุมนุมที่ชอบไม่เหมือนเจ้าแพร
แพ้ทำไมล่ะไหนเมาส์มาสิ
รู้แล้ว รู้แล้ว เหยียบไว้นะ
เดี๋ยวปกติเธอเป็นคนเสียงเบาไม่ใช่เหรอทำไมวันนี้เธอเสียงดังจัง เอาจ้ะจ้ะจ้ะกระซิบก็ได้
คืออันนี้เสียงจริงของฉัน อย่าไปบอกใครนะ
โอ้ยแสดงว่าเธอแสแสดงว่าเธอตอแหลมาตลอดสินะ
เริ่มแพ้แล้วเสียงฉันอะ ใช่ แพ้มาเลือก
เบาๆเดี๋ยวมีคนได้ยินเดี๋ยวเป็นนานักด่า
โอเค ฉันขอโทษ แพ้มันเลือกชุมนุมผู้ชายที่ชอบ
ฮะจริงเหรอแพรมันเลือกตามผู้ชายที่ชอบเลยเหรอ จริงเหรอไม่ดีเลยเนาะ <laughs> ไม่ดีเลย
จะให้ใครรู้ไม่ได้ สินะ เอ๊ะ โอ๊ย <laughs> ฉันขอโทษ
ขอโทษอะไรเหรอนั้นฉันขอตัวก่อนนะ
โอเค
โอ้ยตายแล้วกูตายแล้วตายแล้ว เรื่องนี้จะให้ใครรู้ไม่ได้โอ้ยตายแล้วตายแล้วโดยเฉพาะยีมัสซีเนี่ยรู้ทุกเรื่องเลยอีดอกทองนี่โอ้ยกลับบ้านดีกว่าฉัน อุ้ย มัสซีฉันลืมเอาใบสมัครให้เธออ่ะ
โอ๊ย
พอดีมีสองแผ่นน่ะ
ฉันมีแล้ว
อ่ะก็ได้ฉันเก็บไว้ที่ตัวฉันเองก็ได้
โอเคค่ะ
จ้าโอเคบายบายบายจ้า
สวัสดีค่ะ ฝากติด